ครับต่อไปเชิญท่านวิโรจน์ตามด้วยท่านชูคาโน่นะครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับรายงานฉบับนี้เป็นรายงานเกี่ยวข้องกับแนวทางการแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน แต่ว่าผมขออนุญาตครับในการเติมเต็ม ปัญหาที่เป็นปัจจุบันทันด่วนให้กับคณะกรรมาธิการก็คือการละเมิดสิทธิและเสรีภาพและถึงขั้นประทุษร้ายทำทารุณกรรมต่อนักเรียนและไม่ได้เกิดขึ้นที่ไหนครับในรั้วโรงเรียน และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นคนที่กระทำและละเมิดสิทธิเสรีภาพต่อเด็กนักเรียน กลับเป็นครูบางคนเสียด้วย และครูบางคนที่กระทำมีอายุราชการมากเสียด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกครั้งเวลาที่เราพูดถึงคำว่านักเรียน ระบบการศึกษาไทยพูดแต่คำว่าหน้าที่ของนักเรียนซึ่งย่นย่อมาจากหน้าที่พลเมือง แต่ระบบการศึกษาไทยไม่เคยพูดถึงสิทธิเสรีภาพของนักเรียนในโรงเรียนเลย ไม่เคยพูดถึงการปกป้องและคุ้มครองศักดิ์ศรีความเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้เรียนในโรงเรียนเลย การลงโทษนักเรียน ตามระเบียบลงโทษได้แค่สี่สถานเท่านั้นก็คือการตักเตือนการทำภาคทัณฑ์การตัดคะแนนความประพฤติและให้ทำกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน แต่จากภาพสื่อที่ปรากฏครับท่านประธานครับเราพบครูใช้ความรุนแรง เตะ ตบ ใช้ไม้พลอง ซึ่งการกระทำเหล่านี้คนที่ทำ ไม่ใช่ครูครับ และไม่ควรจะเป็นครูด้วย การลงโทษหลายอย่างนะผมตกใจครับท่านประธานว่าการลงโทษแบบนี้แล้วจะทำให้นักเรียนบรรลุผลสำฤทธิ์ในการเรียนรู้ได้อย่างไร นักเรียนเรียนคณิตศาสตร์ไม่รู้เรื่อง ให้นักเรียนวิ่งรอบสนาม ผมก็ต้องตั้งคำถามครับว่าวิ่งรอบสนามแล้วเนี่ย นักเรียนจะเรียนคณิตศาสตร์ รู้เรื่องขึ้นมาทันทีโจทย์ที่ทำไม่ได้จะทำได้ขึ้นมาทันทีเลยเหรอฮะ มันวิเศษขนาดนั้นเลยฮะกับการลุกนั่งเป็นร้อยร้อยครั้งแบบนี้ ผมตั้งคำถามครับว่าการพัฒนาคนในยุคใหม่ ในประเทศที่เป็นอารยะเขาจะบอกว่าเขากำลังพัฒนาพลโลกที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินของเขาให้กลายเป็นพลโลกที่สามารถแข่งขันกับพลโลกอื่นจากนานาอารยประเทศได้ และไม่ใช่แค่แข่งขันจะต้องพร้อมที่จะร่วมมือได้ด้วยแต่ปรากฏว่าการศึกษา ของประเทศไทยกลับพยายามพัฒนาพลเมือง ให้เติบโตขึ้นมารับใช้กับกลุ่มอำนาจทำตามงานที่กลุ่มอำนาจใช้ให้ทำเท่านั้น เราพูดเสมอครับเราพูดแต่ปากครับว่าเราอยากให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ และสรรสร้างนวัตกรรม แต่ถ้าการเรียนการสอนและการใช้อำนาจนิยมในการละเมิดสิทธิเสรีภาพนักเรียนยังคงดำรงอยู่อย่างนี้ ไม่เกิดครับ เราสอนให้เขาเชื่อและเชื่อง บังคับและสั่งให้เขาทำและต้องทำและถ้าไม่ทำก็จะใช้อำนาจนิยมใช้การลงโทษกดเขาทับเขา แบบนี้ไม่ถูกต้อง และไม่มีทางครับที่ผลผลิตที่ ถูกกดทับด้วยอำนาจนิยมและการลงโทษผ่านการทำทารุณกรรมทั้งร่างกายและจิตใจจะสร้างพลเมืองให้มีความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถแข่งขันและร่วมมือกับพลโลกจากนานาอารยประเทศได้ ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งเป็นพยาธิสภาพในตัวเองยิ่งระบบการศึกษาขยันทำแบบนี้ยิ่งทำลายเยาวชนของชาติและไม่อาจทำให้เยาวชนเติบโตเป็นพลโลก ที่มีคุณภาพได้เลย เราชอบบอกครับว่า ประชาชนเยาวชนเหล่านี้ถูกล้างสมอง ผมตั้งคำถามครับถ้าเขาถูกล้างสมองจริงเขาต้องโดน การศึกษายัดเยียดต่างๆที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายัดเยียดให้เขาแล้วไม่ว่าจะเป็น รายการคืนความสุข หน้าที่พลเมืองวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยและหนังสือเรียนต่างๆที่ยัดเยียดความคิดให้กับเขา เพียงแต่เด็กเหล่านี้เยาวชนเหล่านี้เขาคิดเองได้ ปรากฏว่าไปกล่าวหาเขาว่าถูกล้างสมอง และพอกันทีครับกับวาทกรรมที่ชอบไปพูดกรอกหูเขาว่าเด็กสมัยนี้สู้คนสมัยก่อนไม่ได้ ซึ่งมันไม่จริงเลยพูดอยู่นั่น โลกวันนี้มันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆใช่หรือไม่ คนที่เกิดมาใหม่ๆเก่งกว่าคนรุ่นก่อนใช่หรือไม่ ถ้าคนรุ่นใหม่ๆมันสู้คนรุ่นเก่าไม่ได้จริงๆโลกวันนี้มันต้องล้าหลังลงใช่หรือไม่แล้ววันนี้มี iPhone ได้ยังไงท่านประธานที่เคารพ อย่าเอาวาทกรรมเหล่านี้ไปทำลายความมั่นใจของเยาวชนและถือว่าเป็นการคุกคามทางความคิดและความมั่นใจของชาวของเยาวชนด้วย อย่างกรณี ทรงผมครับท่านประธานมันไม่ใช่แค่ทรงผมเรามาดูการลงโทษเด็กนะ เราต้องการให้เขาตัดผมที่ให้เรียบร้อยแต่ปรากฏว่าไปกล้อนผมเขาตั้งแต่เช้า คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ฮะครูคนที่ทำอย่างนี้หมายที่จะประจานและตีตราเขาให้เขาอยู่กับทรงผมอย่างนั้นทั้งวัน ผมถามว่าการทำอย่างนี้มีประโยชน์อะไรมีแต่จะมีแต่จะสร้างแผลในจิตใจให้กับเขา ขู่เขาด้วยความกลัวและให้เขายอมทำตามคำสั่งยอมจำนนยอมเป็นสัตว์เชื่องเชื่องให้ครูปกครอง ไม่สามารถสร้างคุณภาพให้กับประชาชนได้เลย โรงเรียนคือภาพจำลองของสังคมใช่หรือไม่ ท่านประธานที่เคารพผมไม่เคยเห็นเด็กที่ถูกครูก้อนผมเขาจะไว้ทรงผมผิดมนุษย์มนาจากที่พบในสังคมทั่วไปเลย และล่าสุดการแต่งตัว แต่งไพรเวท ก็มีผู้ใหญ่บางคนฮะ คิดไม่เป็นฮะมาบอกว่าถ้าจะเอาอย่างนี้แก้ผ้ามาเรียนเลย แต่งไพรเวทนี่คือจะมาขายตัวจะมาหาผัวเหรอ ถ้าผู้ใหญ่คิดอย่างนี้ผมเรียกว่าอายเด็กครับท่านประธาน เด็กเขาต้องการสะท้อนครับว่าการแต่งกายของเขาก็เหมือนคนทั่วไป และจริงๆมันไม่เกี่ยวกับเรื่องเครื่องแบบหรือไม่ใช่เครื่องแบบ แต่ปัญหาคืออะไรฮะ เราไม่ยอมให้เด็กได้ร่วมหรือมีส่วนร่วมในการกำหนดการแต่งกายของเขาต่อให้โรงเรียนอนุญาตให้เขาแต่งไปรเวทแต่ไปสร้างข้อบังคับ ที่ไม่เป็นธรรมที่ไม่มีเหตุผลกับเขาเช่นห้ามแต่ง เสื้อแขนสั้นห้ามแต่งกระโปรงยาวเกินเท่านั้นเท่านี้สั้นเกินเท่านั้นเท่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีสาระสำคัญในเรื่องนี้ก็คือการให้เด็กหรือเยาวชนมีส่วนร่วมในการกำหนดเครื่องแต่งกายของเขาเอง หลายโรงเรียน เขายอมให้เด็ก ดีไซน์ออกแบบเครื่องแต่งกายของเขาเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ข้อกล่าวหา ถ้าแต่งตัวมาแล้วจะมาอวดกันไม่จริงเลยฮะ มันมีปัญหาที่หนักกว่านั้นก็คือโรงเรียนในประเทศไทยด้วยระบบการคัดเลือกมันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียนอยู่แล้ว เด็กรวยก็เรียนร่วมกันเด็กจนก็เรียนร่วมกัน นี่คือปัญหาที่ร้ายแรงกว่านั้น และร้ายแรงยิ่งที่สุดนะครับ ดังนั้นไอ้อวดกันนี่ไม่มีครับท่านประธานชุดนักเรียนราคาถูก ถูกจริงครับเมื่อเทียบกับชุดแฟชั่นแต่ไม่ถูกฮะถ้าเทียบกับชุดที่เขามีอยู่แล้วและชุดมีอะไรบ้างฮะชุดนักเรียนชุดลูกเสือชุดพละชุดกีฬาสีและแปลกฮะ ทำไมชุดพละต้องให้เขาใส่รองเท้าผ้าใบสีขาวทั้งที่รองเท้าผ้าใบสีดำชุดนักเรียนก็มี ไม่ได้ถูกเลยฮะ สุดท้ายครับท่านประธานนะ บอกว่าใส่ชุดนักเรียนแล้วจะมีความปลอดภัยเด็กที่ถูกล่วงละเมิดโดยครูในโรงเรียนไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเหรอฮะ ผมถามว่าเด็กที่ถูกไฟดูดตายในโรงเรียนที่มีอยู่ทุกปีไม่ได้ถูกดูดตายขณะใส่ชุดนักเรียนเหรอฮะ เด็กที่ตกท่อถูกขังในรถตู้โรงเรียนจนตายไม่ได้ขังถูกขังตายในสภาพที่ใส่ชุดนักเรียนเหรอฮะ เลขาสพฐก็บอกแล้วว่าห้ามนักเรียนที่มาโรงเรียนแม้ว่าตั้งแต่งตัวไปรเวทก็ต้องให้เข้าเรียนเข้าห้องเรียนก็มีบางโรงเรียนไปกักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ยอมให้เข้าเรียน สุดท้ายครับท่านประธานครับวันนี้เราสังคมไทยคงต้องช่วยกันปกป้องเด็ก และกล้าหาญที่จะบังคับใช้พรบคุ้มครองเด็ก ป้องกันให้เขาปกป้องเขาไม่ให้ถูกทารุณกรรมเสียที และทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่พ่อแม่สามารถไว้วางใจได้ ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน